สลายตนะ เป็นปัจจัย ทำให้เกิดผัสสะ นะครับ การสื่ออายตนะภายใน กับการสื่อ อายตนะภายนอก ก็ทำให้เกิด ผัสสะ ผัสสะก็คือกรรมนะครับ หรือเจตนา เป็นตัวกำหนด ชะตาชีวิตในอนาคต ของบุคคล นั้นนะครับ ในที่นี้ก็ ผัสสะเรื่อง ผัสสะก็มีผัสสะในทาง หู นะครับ จะต้องมี หู ของขันธ์ห้า จะต้องมีเสียง หูนี่ก็คืออายตนะภายใน ของขันธ์ห้า เสียงนั่นก็คืออายตนะภายนอกของขันธ์ห้า นะครับ จะต้องมีการ มีวิญญาณก็คือตัวรับรู้ นะครับ ส่วนตาก็เหมือนกันก็ต้องมีภาพ ก็คืออายตนะ ภายนอก ส่วนตาก็คืออายตนะภายใน แล้วก็มีวิญญาณก็คือการรับรู้ นะครับ จมูก ก็คือลมหายใจ ก็คือการปฏิบัติธรรมภาวนาอานาปานสติ นะครับถ้าเป็นลมหายใจที่บริสุทธิ์ นะครับ ก็ อุเบกขาเฉยๆถ้าเป็นลมหายใจที่มีกลิ่นหอม ก็เวทนาก็คือสุข ถ้ามีกลิ่นเหม็น กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ก็เกิดความทุกข์ นะครับหูตาจมูกลิ้นก็เหมือนกันลิ้นก็คือการรับรู้รส จากไหนนะครับจากเครื่องดื่ม แอลกอฮอล์ ถ้าติดแล้ว นะครับก็คือขันธ์ห้าเสพจนติดเป็นยาเสพติด นะครับก็ความรู้สึกครั้งแรกก็คือเวทนาก็มีความสุขนะครับ แต่สุดท้าย ผล ที่เกิดขึ้น สุดท้ายก็คือความทุกข์ หรืออาหารที่กินเข้าไป ถ้ากินอาหารที่ถูกปาก ก็เวทนา อาหารก็คืออายตนะภายนอกนำสู่เข้าภายในมีวิญญาณไปรับรู้ ลิ้นก็คืออายตนะ ภายในสื่ออายตนะภายนอกแต่เข้ามาสื่ออยู่ในปากในลิ้นลิ้นเป็นการ รับรู้รส อาหารที่โปรดปรานนะครับ ก็เกิดเวทนาก็เกิด ความสุข นะครับ อาหารที่ มีรสเผ็ด นะครับ ก็เกิด เวทนา ก็มีความทุกข์ นะครับ ปน ความสุข อาจจะชอบเสพรสเผ็ดๆเปรี้ยวๆต้มยำกุ้งเงี้ยมีครบรส เปรี้ยว เผ็ด หวานเค็ม ขม ครบรส5รส และรสอร่อย อันนี้ก็คือ เกิดเวทนาก็ มีความสุขก็คือ ประกอบด้วยทั้งความสุข และในสุดก็ ทุกข์ นะครับก็อาจจะ ผลก็คือปวดท้อง ก็ต้องเข้าห้องน้ำปวดท้องก็หายากินหรือไม่ก็ อาจจะเป็นโรคกระเพาะขึ้นมาเข้าไปหาหมอ นะครับก็เกิดเวทนาทำไปเรื่อยๆจนไปเรื้อรังอาจจะเกิดมะเร็ง ที่กระเพาะก็ได้ นะครับ หูตาจมูกลิ้นกาย กายก็หนังที่ห่อหุ้ม ก็คืออายตนะภายใน สื่ออายตนะภายนอกก็คือผัสสะนะครับนั่งอยู่บน ตะปู นั่งไปแล้วมีตะปูอยู่ที่เก้าอี้ ไม่รู้นะครับนั่งไปตะปูก็ทิ่ม ก็เกิดอาการบาดเจ็บ เกิดเวทนาความเจ็บปวดนะครับ อันนี้ก็เกิดความทุกข์ถ้านั่งไป เบาะนิ่มๆนะครับเช่นเก้าอี้ขับรถ นะครับดีๆยี่ห้อดีๆ ไม่แข็งนะครับนุ่มเราก็ขับได้ทั้งวัน นะครับก็เกิดเวทนาก็เกิดความสุขแต่ในที่สุดถ้าขับนานๆก็เกิดความทุกข์ ก็คือเมื่อย นะครับ ก็คือ สลายตนะเป็นปัจจัยทำให้เกิดผัสสะแต่ทั้งนี้ก็ต้องมีวิญญาณรับรู้ก็คือสื่อทางใจนะครับ ก็คือมโนใจร่วมอยู่ด้วยทั้งหมด หูตาจมูกลิ้นกายใจนะครับ ก็คือรวมศูนย์อยู่ที่ การรับรู้ก็คือวิญญาณนั่นเองนะครับแต่สัตว์เนี่ย ถ้ามีสติมีสัตว์ชี้มาที่สัตว์ รู้ถึง เวทนา ของขันธ์ห้า ดังที่กล่าวมานะครับ แล้วก็ผัสสะก็เป็นปัจจัยทำให้เกิดเวทนา นะครับเวทนาก็กล่าวมาแล้วเวทนาก็เป็นปัจจัยทำให้เกิดตัณหานะครับตัณหาก็คือ ความกำหนัดความเพลิน ความพอใจความอยากความยินดีนะครับ